สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาชอบและไม่ชอบอะไรในตัวคุณ เอามาดูสิ่งที่เขาชอบก่อนนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณ โว้ว นี่อะไร The Devil นะ Page of Coin กับหัว Knight of Cups Three of Wands อ่า อันนี้ Three of Coins โอเค โอเค สิ่งที่เขาชอบนะ สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณ คือ คุณเป็นคนเซ็กซี่ <laughs> คุณเป็นคนมีความแบบเซ็กซี่ มี เอ่อ เซ็กแอพพีลสูงนะคะ มีเสน่ห์ดึงดูด เป็นคนแบบเห็นแล้ว เห็นแล้วรู้สึกถึงเสน่ห์อะไรบางอย่างอะ เช่นบางคนอาจจะเป็นแบบรูปร่าง เอ่อ ผู้หญิงอาจจะแบบว่า เออ มี มีอก มีเอว มีสะโพก อะไรอย่างเงี้ย หรือผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะแบบว่า เอ้ย ดูแบบมีกล้ามเนื้อ ไหล่กว้าง อะไรอย่างเงี้ย ดูฟิตฟิต อ่า อย่างเงี้ย เป็นต้น แล้วแบบ ดูมีเสน่ห์อะ ดู ดูเซ็กซี่สำหรับเขาอะนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มีความมั่นใจ มั่นใจในตัวเอง มั่นใจแบบ fierce fierce ด้วยนะ มั่นใจแนวแบบ แบบร้ายๆอ่ะ เออ ก็คือเป็นเสน่ห์ของ ของคนมั่นใจคนเซ็กซี่ อาจจะแบบดูจาก การแต่งเนื้อแต่งตัว อืม ที่ดูบ่งบอกว่าฉันเนี่ยตัวพ่อตัวแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าการวางตัวการพูดจาลักษณะท่าทางอย่างเช่นแบบ เออ เวลาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย มีการมองตาไม่หลบสายตา ไม่ ไม่เขินอะ ไม่เขินแบบสู้อะ เออ อะไรอย่างเงี้ย สู้ สู้สายตานะคะ เออ อย่างเงี้ยเป็นต้น เค้าชอบนะ เค้าชอบแบบเขามองว่าแบบเออมันมีเสน่ห์แบบดึงดูดจังเลยอะแล้วคุณเป็นคน active ดูแฮกดู active ดูแบบมีความกระตือรือร้นดูเป็นคนแบบมีมี passion แล้วก็กล้าคิดกล้าทำ เป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างเร็ว แล้วก็ทำทำตามใจตัวเองด้วย แต่เขามองว่าเป็นข้อดี คือแบบเหมือนกล้ากล้าที่จะทำอะรู้ว่าตัวเองชอบอะไร แล้วก็กล้าที่จะทำแบบนั้น กล้าที่จะเป็นแบบนั้น ในขณะที่บางคนอาจจะแบบว่าเออได้แต่คิดได้แต่ฝันแต่ไม่กล้าลงมือทำเนี่ย แต่คุณเนี่ยก็คือแบบดูเป็นคนที่มี passion มีความคิดอยากทำนู่นทำนี่แล้วทำอะไรเป็นคนทำอะไรตามใจตัวเอง ไม่ได้แบบคิดมาก อืม ไม่คิดมากไม่ซีเรียสไม่อะไรอย่างเงี้ย อยากทำอะไรทำเลย เออ ก็ในมุมของเขาเขาก็มองว่าแบบเออดูดูน่ารักดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะแล้วอะไรล่ะที่เขาไม่ชอบในตัวคุณ The Sun กลับหัวนะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ The High Priestess กลับหัว The Hangman กลับหัว Wheel of Fortune เอ่อ Ace of Cups อืม โอเค อะไรที่เขาไม่ชอบ คือ คนนี้น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ คือเขาอ่ะ เค้าชอบคุณเพราะว่าคุณมีความแบบดูร้ายๆ ดูเป็นตัวพ่อตัวแม่ ดูเซ็กซี่ ดูแบบเป็นแนวแบบคาสโนวาคาสโนวีอะไรแบบเนี้ย เค้าชอบ แล้วประมาณว่าเสียอาการกับคุณ เพราะเพราะคุณเป็นแบบนี้ เพราะความมั่นใจของคุณ เพราะความแบบ เอ่อ ดูมีแรงดึงดูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วดึงดูดเขาได้จริงๆ เขาแพ้ทาง แต่ในขณะเดียวกัน ไอ้การเป็นตัวคุณแบบนั้นน่ะ ก็คือสิ่งที่เขาไม่ชอบเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาไม่ชอบที่คุณดูแบบ เอ่อ ดูคุณดูแบบมีมีพิษภัยอะค่ะ <laughs> พูดพูดตามตรง เข้าใจไหมคือก็บุคลิกแบบเนี้ย ความที่คุณดูมีความเจ้าชู้อะคุณดูเป็นคนเจ้าชู้อะถามว่าเขาชอบไหมเขาเขาชอบเขาหลงเสน่ห์คุณเพราะเพราะคุณเป็นแบบนั้นแหละ แต่ว่า เขาก็ไม่ได้ชอบคนเจ้าชู้เขาไม่ได้อยากได้คนเจ้าชู้ แล้วเขาก็เลยแบบเหมือนกับกลัว เขารู้สึกว่าคุณไม่ค่อยน่าไว้ใจ ไว้ใจไม่ได้อะ ลับหลังเขาคุณอาจจะแบบไปหว่านเสน่ห์กับคนอื่น หรือแอบทำอะไรลับหลังอะไรอย่างเงี้ยได้ ดูไม่น่าไว้ใจเลย คุณน่าจะมีลับลมคมในอะไรอย่างเงี้ย ที่เขามองนะ แล้วก็ บางครั้งคุณก็ดูแบบร้ายๆมีความ negative มีความแบบ เอ่อ มองโลกในแง่ร้ายหรืออาจจะเป็น ลักษณะแบบพูดจาไม่ดีหรือทัศนคติไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือไม่ใช่แนวใสๆแล้วกันอะเขามองว่าคุณไม่ใช่แบบใสๆน่ารักแบบหวานๆคิกขุ อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์แน่นอนนะ แต่คุณเป็นแนวแบบว่า เออ ร้ายๆอืม ร้ายๆแล้วก็มีความ dark นิดหนึ่ง มีความแบบว่าไม่ใช่แค่นิสัยใจคอ ไม่ใช่แค่บุคลิกท่าทางที่มีความ dark แต่ว่า อาจจะมองคนอื่นแบบ ในมุมในมุมลบในแง่ลบอะไรอย่างนี้ด้วย อาจจะมีการพูดถึงคนอื่นในแง่ลบหรือแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แล้วก็ไม่มีความอดทน ไม่มีความอดทน เพราะคุณเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเอง บางเรื่องการทำตามใจตัวเองอย่างอย่างที่ยกตัวอย่างไปอะค่ะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง เขาก็มองว่าดี เขาก็มองว่าน่ารักดี เขาชอบ ที่คุณกล้าคิดกล้าทำ คุณกล้าที่จะตามใจตัวเอง แต่ในอีกมุมนึง บางเรื่อง บางสิ่งบางอย่าง ด้วยความที่คุณ ตามใจตัวเอง จนเกินไป บางครั้งคุณก็ไม่มีความอดทน อ่า แล้วก็อะไรที่แบบไม่พอใจไม่ชอบ ไม่เอา เดินหนี ไม่อดทนเลย แล้วก็ประมาณว่า คุณคุณจะเป็นลักษณะที่ว่าก็ไม่รู้จะอดทนทำไม ไม่รู้จะต้องอดทนทำไม เออ ทำไมจะต้อง อึดอัดใจ ทำไมจะต้องอดทน ทำสิ่งที่ไม่ชอบ อยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่ ในเมื่อไม่ชอบ ในเมื่อรู้สึกไม่ดี ก็ ก็ทิ้งมันไปสิ ก็เดินออกไปจากตรงนี้สิ อะไรอย่างเงี้ย คือคุณ คุณอาจจะมีความคิดแบบนี้ ทำไมต้องลำบาก ในเมื่อเลือกที่จะสบายได้ อะไรแบบเนี้ย เป็นต้น อืม ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะ ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะ แต่อันเนี้ยมันก็คงต้องแล้วแต่บริบทอะ แล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่เหตุการณ์ว่า เราก็ไม่รู้ว่า เอ่อ ไอ้เรื่องที่เขารู้สึกเนี่ยมันหมายถึงเรื่องอะไรนะคะ แต่ว่าโอเคแหละ บางเรื่องบางสิ่งบางอย่าง เขาอาจจะมองว่ามันควรจะมีความอดทนกว่านี้ แต่คุณอาจจะเป็นแนวแบบ ตามใจตัวเองอะ ตามใจความรู้สึกของตัวเอง เอา เอาความรู้สึกเป็นที่ตั้งอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ แล้วก็เหมือนทำอะไรไม่มีการวางแผน ไม่มีการวางแผน ไม่มีการคิดถึงแบบ เอ่อ อนาคต ที่ไกลหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อืม เขามองอย่างนี้นะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้นะว่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่อันนี้เป็นมุมมอง เป็นมุมมองที่เขามองคุณนะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เขาชอบและไม่ชอบในตัวคุณ อ่ะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ